สวัสดีจ้า วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณแม่ยุคใหม่บายแม่ดาวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้แม่ดาวจะพาไปดู ดอกดาวเรืองนะคะ ตอนนี้ดอกเริ่มขึ้นเยอะเลย ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้ที่แม่ดาวให้ดูนะคะ ก็คือ วันที่เรามาตัดดอกไม้ไปวัดกันนะคะ ช่วงนั้นดอกจะน้อยนิดนึงนะคะ แต่ช่วงนี้ดูสิคะ ดอกเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นสูงมากเลยค่ะ อันนี้ความสูง ความสูงของแม่ดาวประมาณนี้นะคะ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบสอง ห้าสิบสามค่ะ นี่ค่ะ สูง สูงพอสมควรนะคะ แต่ว่าอันนี้พื้นดินจะอยู่ในกระถางนะคะ นี่ค่ะ ต้นจะค่อนข้างใหญ่นะคะ ให้เพื่อนๆดูมือนะคะ มือแม่ดาว ดอกใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวในบางส่วนเนี่ยแม่ดาวจะปล่อยไว้ให้แก่แล้วก็เอาไว้ทำพันธุ์ต่อนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นพันธุ์ที่ซื้อมาจากร้านค้านะคะ ถุงละสิบห้าบาทค่ะ มีแค่หก เขาเรียกว่าอะไรนะคะ หก หกกีบหรือเปล่าคะ หรือหกซีกเล็กๆค่ะ ของดาวเรืองค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ดอกใหญ่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีอยู่ด้านในนะคะ ที่เคยพาเพื่อนๆไปดู นี้เราจะมาพาชมสวนคร่าวๆก่อนนะคะ ตอนนี้เอ่อพวกผลไม้ของกินนะคะ เรายังเอามาอนุบาลใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะคะ ตอนแรกเราซื้อมาจะเป็นในถุงดำนะคะเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้เราเคยซื้อมาแล้วนะคะ พวกผลไม้นะคะ พวกเงาะทุเรียนชมพู่มะปรางอะไรก็ตามแต่ค่ะ เราเคยลงไปแล้ว คือเราซื้อมาเลยแล้วเราก็ลง แล้วมันก็ตายค่ะเพื่อนๆ อาจจะให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าดินเราจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ดินเราจะค่อนข้างแข็ง แข็งแล้วเป็นแข็งแบบมีกรวดมีหินนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ เราเคยลงไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆ เราเคยลงไปตรงตรงที่นูนๆกองดินขึ้นมาค่ะ เคยลงไปแล้ว แล้วมันก็ตาย ดังนั้นเราเลยเปลี่ยนวิธีการใหม่นะคะ เพื่อนๆ ก็คือว่าให้เอามาอนุบาลก่อน ตอนแรกเราอนุบาลไว้ในสแลมนะคะ สแลมสีเขียวด้านโน้นนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มเอาออกมาแล้วนะคะ ด้านนอก เอามาสู่แดด วันนี้จะพาเพื่อนๆชมสวนนะคะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมมีแตงโม แตงโม เดี๋ยวพาพาไปดูใกล้ๆนะคะ วันนี้พาชมสวนนะคะเพื่อนๆ แม่ดาวพาชมสวนนี่แตงโมที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้นะคะ นี่นะคะ ฝ่ามือแม่ดาว นี่นะคะ ได้ลูกเท่าฝ่ามือแล้วค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นเราแค่เอาเม็ดมาโยนทิ้งเฉยๆนะคะ แต่ว่าก็ได้ผลผลิตอยู่ค่ะ อ่าเพื่อนๆได้ยินเสียงนกหรือเปล่าเอ่ย นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นต้นมะนาวนะคะ มะนาวของเรา นี่ก็จะเป็น ตะไคร้ แล้วก็มีต้น มะเขือเทศนะคะ นี่กำลังออกดอกเลยค่ะเพื่อนๆ ปลูกเป็นแถวไปเลยค่ะ ส่วนพื้นที่ที่เป็นฟางด้านล่างตรงนี้นะคะ แม่ดาวก็จะแซมแปลงขึ้นมาเลยค่ะ ก็จะปลูกผัก ปลูกผักไว้กินต่อนะคะ ก็พวกต้นหอม ต้นหอมผักชี เอ่อ ผักกาดขาวนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ลงฟางไว้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ แซมไปเลยค่ะ เพื่อประหยัดพื้นที่นะคะ พื้นที่เราค่อนข้างน้อย อ่า เดี๋ยวแม่ดาวจะพามาดูด้านนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ใบมะกรูดนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นต้น ถั่วฝักยาวนะคะ นี่เราเอากิ่งของไม้ไผ่นะคะ ที่เป็นกิ่งที่ คนอาจจะไม่ค่อยใช้นะคะ แต่เรามองเห็นว่ามันมีประโยชน์นะคะ เราก็เลยเอา กิ่งก้านเล็กๆนะคะ ที่จะพอให้ต้นไม้ได้เลื้อยนะคะ อันนี้เราปลูกไว้สามหลุมค่ะ นี่หลุมที่หนึ่ง หลุมที่สอง หลุมที่สาม นี้เราจะปลูกไว้กิน นี่ก็จะเป็นพริกไทยนะคะ เพื่อนๆ เออด้านนี้ก็จะเป็น ต้นหอมนะคะ ก่อนหน้านี้แม่ดาวเคยมาทำแปลงตรงนี้นะคะ ใครที่เคยติดตามอาจจะเห็นตอนนี้กำลังเกิดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นหอม เล็กๆ อันนี้เพื่อนๆสังเกตว่าอะไรไม่ใช่หญ้านะคะ อันนี้จะเป็น ผักชีฝรั่งค่ะ นี่ค่ะ บางคนอาจจะเรียกว่าหอมปีหรือเปล่าคะ อ่า นี่เป็นผักชีฝรั่งนะคะ เดี๋ยวนี้แม่ดาวยังไม่ได้ขยาย คือเอาเม็ดมาหว่านแล้วก็ เอ่อ ย้าย ย้ายมาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าโตอีกหน่อยก็จะขยายแปลงนะคะ อันนี้เหมือนเอามาฝากไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ด้านข้างแม่ดาวก็จะลง เอ่อ ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดเหลือง เอาไว้กินนะคะ ข้าวโพดปลูกค่อนข้างง่ายนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นต้นยอนะคะ เพื่อนๆ ด้านล่างก็จะแซมด้วยใบกะเพรา เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ใบกะเพรา นะคะ อ่า ด้านนี้ก็จะเป็นต้นแตงโม ด้านหลังก็จะเป็นขี้เหล็กนะคะ ก็จะมีชะอม ต้นน้อยๆนะคะ ต้นนี้ตายไปแล้ว เดี๋ยวไปหาปลูกเพิ่มเติมนะคะ อ่า ด้านนี้เป็นอะไร ด้านนี้เป็นเสาวรสค่ะเพื่อนๆ อันนี้ ทำเสาให้เขานะคะ อันนี้เป็นที่ปรุงดินนะคะ เตรียมดินเตรียมปุ๋ยไว้หมักไว้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นต้นเสาวรสเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ด้านนี้เป็นถั่วพู ถั่วพูนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกแค เป็นต้นมะขามนะคะ ต้นมะขามต้นนี้ พุทรานม แล้วก็ อันนี้เป็นฝรั่ง ฝรั่งกิมจินะคะ อันนี้ต้นยอยังไม่ได้ลงเลยค่ะเพื่อนๆ นี่น้อยหนา เอามาด้านนี้นะคะ อันนี้ก็ จะแปลงจะอัดแน่นไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงนี้แม่ดาวลงไปค่อนข้างเยอะค่ะ แต่จริงๆไม่ แต่ว่าพื้นที่มีน้อยก็เลยอยากลองปลูกไปก่อนนะคะ ว่ามันจะให้ผลผลิตดีไหม ตรงกลางนะคะเพื่อนๆจะเป็นต้นมะเขือเทศนะคะ ตอนนี้เริ่มออกผลแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆอีกทีนึงนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ เราก็จะแซมด้วยต้นกะเพรา โหระพานะคะ ด้านข้าง ด้านแล้วก็จะมีพริก นี่จะให้เพื่อนๆดูพริกก่อน นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่เคยเห็นนะคะ นี่ที่เคยถ่ายคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะ จะยังไม่มีผลผลิตเลยนะคะ ตอนนี้เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ดกมาก รดน้ำซาวข้าวค่ะ รดน้ำซาวข้าว ก็จะเป็น ใบมังลักนะคะ หรือว่าอาจจะเรียกว่าใบอีตูนะคะ มีต้นมันเนี่ยค่ะ มันเทศ อันนี้จะผสมกันนะคะ ก็จะมีแตงไทย แตงไทยด้านนี้นะคะ ตรงกลางจะก็จะเป็นแตงกวา แตงกวายาว หรือแตงกวาใหญ่เนี่ยค่ะ ทางด้านนู้นก็จะเป็นแตงโมนะคะ เพื่อนๆ แตงโมสีเหลือง เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นะคะ ตอนนี้ก็จะมีผลผลิตออกมาบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นต้นแมงดานะคะเพื่อนๆ กินเหมือนแมงดาที่เราไว้ตำน้ำพริกอะค่ะ อ่า ให้ดูด้านนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นต้นขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆ ด้านนี้ก็จะเป็นมอนนะคะ อันนี้พื้นที่เราเพิ่งมาปลูกได้ประมาณ สามเดือนนะคะเพื่อนๆ พอสามเดือน พื้นดินของเราก็จะเป็นแห้งๆ แดงๆ ดินกรวดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผสมดินร่วนบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนี่นะคะ อันนี้เป็นแตงโมเหลืองค่ะเพื่อนๆ นี่ อันนี้กำลังออกนะคะ แตงโมเหลือง นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ ลูกเขายังอ่อนๆอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบสวนหรือชอบบ้านสวนนะคะ ก็ น่าจะชอบบรรยากาศอย่างนี้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ มองเห็นไหมคะ นี่เป็นน่าจะเป็นแตงกวา แตงกวายาวอะค่ะ เขาเรียกแตงกวาหรือเปล่า แตงใหญ่หรือเปล่า นี่ไม่ไม่แน่ใจนะคะ นี่ก็เป็นโหระพา นี่ค่ะเพื่อนๆมองเห็นไหม นี่นะคะ แตงกวาแบบนี้ค่ะ แตงกวาใหญ่ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็มี ลูกด้านนี้อีกนะคะเพื่อนๆ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู แตงโมเหลือง ที่เริ่มโตแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราปลูกแบบธรรมชาติเลยนะคะ นี่เพื่อนๆค่ะมาแล้ว มองเห็นไหมหญ้าเยอะ หญ้าเยอะมากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้มือแม่ดาวนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้ประมาณมือ อ่า นี่นะคะ แตงโม อ่า แม่ดาวจะให้ดูนะคะ นี่มือแม่ดาว ก็ได้ประมาณฝ่ามือ ฝ่ามือหนึ่งนะคะ แต่ฝ่ามือน้อยๆ นี่ค่ะ นี่เป็นแตงโมเหลืองนะคะเพื่อนๆ เป็นแตงโมเหลือง ใบอาจจะบัง แตงโมเหลืองนะคะ อ่า ไม่เคยปลูกเลย อันนี้ครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวพอมันเหลืองแล้วเราจะมาดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง อ่า ถ้ามันโตแล้ว กินได้แล้ว เราจะมาดูกัน ฟังเสียงค่ะ อ่า นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เราจะให้ดูด้านในอีกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้น่าจะเป็นแตงไทยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจว่าแตงไทยหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ปลูกปนกันอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนทำสวนนะคะ แล้วก็เป็นมือใหม่ด้วยค่ะ อ่า ยังไง ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาดูแล้วช่วยฝากติชม ช่วยแนะนำให้กับแม่ดาวด้วยนะคะ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะ ของคนทำสวน เล็กๆน้อยๆเราก็มีความสุขค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆมะเขือเทศ นี่มะเขือเทศกำลังออก ผลเลยนะคะ ดอกเต็มเลย มีผล ด้านนู้นก็มีนะคะเพื่อนๆ นี่ข้างหน้าแม่ดาวก็มี นี่มะเขือเทศนะคะ อืม ตอนนี้กำลังออกผลเยอะเลยค่ะ นู่นค่ะต้นนู้นค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ดาวจะซูมให้ นี่นะคะ โอ้ ดอกเยอะเลย ผลกำลังออกนะคะ โอเค เราก็จะไปด้านนี้กันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นแตงกวาใหญ่หรือ เป็นแตงไทยแม่ดาวก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ผลกำลัง เริ่มจะแก่แล้ว นี่ด้านนี้ก็จะเป็นแตงกวานะคะเพื่อนๆ อ่า นี่ก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราปลูกไว้กินกันโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ เราก็จะซื้อพวกเนื้อผักเนื้อหมูเนื้อปลานะคะ อ่าผักอาจจะซื้อนิดหน่อยนะคะ เท่าที่ที่เราเอ่อ ไม่ไม่มีนะคะ เราก็จะซื้อนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น ดาวเรืองอีกนะคะ เพื่อนๆ นี่อันนี้ปลูกอยู่ในรั้วเล็กๆนะคะ นู่นด้านนู้นที่แม่ดาวพาไปดูนะคะ เพื่อนๆ อ่าก็มารั้วทางด้านนี้นะคะ นี่ก็จะมีแตงกวา แตงกวายาวน้อยๆกำลังขึ้นนี่นะคะเพื่อนๆข้างในก็จะมีหลายอย่างนะคะ มีถั่วพูนี่ค่ะ ถั่วพูแล้วก็ นี่เป็นมะระ มะระขมลูกเล็กๆเรียกมะระขี้นกหรือเปล่า นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็ด้านนี้นะคะ มะเขือเทศ มะเขือเทศตัวนี้ โดนลมนะคะ ล้มระเนระนาดเลยค่ะ เมื่อเช้าแม่ดาวก็เอา เอ่อ เอากิ่งของเขามาผูกไว้กับไม้ไผ่นะคะ อ่ะมีลูกนะคะเพื่อนๆ นี่ นี่นะคะ ถ้าจะไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็นมะเขือเทศราชินีนะคะ ที่ซื้อมาปลูก ซองละสิบห้าบาทเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ได้ผลค่อนข้างดี ด้านนี้ก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นใบกะเพราแตงกวา อันนี้ก็จะเป็น ผักชีใหญ่ ผักชีใหญ่เรียกขึ้นช่ายหรือเปล่า อืม แล้วก็จะมี ใบอะไรนะสะระแหน่นะคะเพื่อนๆ ด้านนู้นเต็มเลย อันนี้ก็สะระแหน่เหมือนกัน คือจะปลูกอยู่ด้านล่าง แล้วก็จะมี อ่ะ แซมไปได้ต้นพริกนะคะ ต้นพริกอันนี้คือเรากินส้มตำแล้วมาเทมันก็ขึ้นค่ะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูสะระแหน่ด้านนู้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นต้นไม้ต้นมะยมที่เราซื้อมาเตรียมจะปลูกนะคะ แต่ว่าเราอนุบาลไว้ในกระถางก่อน แล้วก็ตะลิงปิงเนี่ยค่ะ อันนี้แม่ดาวจะใส่น้ำซาวข้าว พวกน้ำ เอ่อหมู หมูปลานะคะ ที่เราล้างอะค่ะ เราก็เทใส่กระถางได้เลย ใบจะดกดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นต้นทับทิม อันนี้มะเฟืองหวานหรือเปล่า นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้แม่ดาวจะให้ดูว่า เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ต้นสะระแหน่ที่แม่ดาวเคยจิ้ม ไม่กี่ต้นนะคะ ตอนนี้แตกเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เต็มเลยค่ะ รอบวงเลย นะคะ นี่ก็จะเป็นส้มจี๊ดอ่าแล้วก็สะระแหน่ที่มาปลูกไว้ไม่กี่ต้นนะคะตอนนี้ ขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นขนุนนะคะ แล้วก็จะเป็นมะนาวต้นน้อยๆค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นส้มนะคะ นี่ค่ะที่เราปลูกไว้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่